เรือใบหลากสีสันที่แล่นโต้ลมอยู่ในทะเลสาบเหล่านี้ เป็นหนึ่งในกีฬาโปรดของคนกรุงผู้รักความท้าทาย แต่ไม่อยากไปไกลถึงทะเลต่างจังหวัด มีทะเลสาบของโครงการหมู่บ้าน Ou Vichitra ธานีย่านบางนา ที่เปิดสอนและให้แล่นเรือใบได้ทุกวัน แม้ว่าอากาศจะร้อนแดดจ้าขนาดนี้ แต่หากเราได้ลองปล่อยตัวปล่อยใจให้เป็นอิสระไปกับสายลม กับกีฬากลางแจ้งที่ท้าทายพลังกายและพลังใจ อาจทำให้ลืมความร้อนแรงของแสงอาทิตย์ไปได้เลย
เราใช้แรงลมนะครับใช้ธรรมชาติเป็นการขับเคลื่อนนะครับ ก็คือลักษณะการเล่นเราต้องเรียนรู้เรื่องทิศทางลม ว่าลมมาจากทิศทางไหนพอเรารู้ทิศทางลมเราก็ต้องรู้ว่า เรือวิ่งได้ประมาณไหนกับลมบ้างนะครับวิ่งไปในทิศทางไหนถ้าเราสามารถเล่นเป็นเราก็จะไปได้หมดทุกทิศไปตรงไหนก็ได้ที่เราอยากจะไปนะครับ
มันเป็นกีฬาทางน้ำนะคะ ซึ่งมันก็แบบมาได้มาเห็นธรรมชาติได้มาลงน้ำได้เห็น lake อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ช่วยในการแบบ พักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่อย่าเพิ่งคิดว่าการเล่นเรือใบนั้นยากเกินความสามารถนะคะ
เรือเล็ก
กีฬาชนิดนี้ใครๆก็ฝึกเล่นได้ ไม่ว่าเด็กหรือผู้ใหญ่
เรือออปติมิส
เพราะเรือใบนั้นมีหลายรูปแบบ แตกต่างกันไปตามวัยของผู้เล่น โดยแรกเริ่มครูฝึกจะสอนภาคทฤษฎีก่อนค่ะ เพื่อให้ผู้เล่นเข้าใจวิธีการเล่นที่ถูกต้อง
แล้วเราก็ปีนเรือ ล่มจริงนะ มันนานมันช้า
สำหรับผู้หัดเล่นเรือใบมือใหม่ หลังจากที่เราเรียนรู้ทฤษฎีการเล่นเสร็จแล้วเนี่ยเราก็สามารถออกเรือไปเล่นจริง ๆ ได้เลย แต่ว่าในครั้งแรกจะต้องมีครูฝึกติดตามไปด้วยก่อนนะคะ เพื่อให้รู้ว่าเทคนิคการเล่นและทิศทางลมจริง ๆ แล้วมันเป็นยังไงค่ะ
นอกจากนี้สมาธิยังเป็นปัจจัยสำคัญในการแล่นเรือใบเมื่อไม่มีเครื่องยนต์ ในการบังคับเรือนักแล่นใบจึงต้องคอยสังเกตทิศทางและความเร็วลมอยู่ตลอด หากเผลอใจลอยแค่แป๊บเดียว เรืออาจล่มได้ กีฬาเรือใบนอกจากจะช่วยฝึกฝนทักษะการคิดและความแข็งแรงของร่างกายแล้ว ยังต้องอาศัยความสมดุลระหว่างคนกับสายลมและสายน้ำ ทำให้ผู้เล่นรู้สึกใกล้ชิดและเข้าใจวิถีธรรมชาติมากขึ้น บางคนได้ลองเล่นเรือใบแค่ครั้งเดียว ถึงกับหลงรักกีฬาชนิดนี้จนยากจะถอนตัวเลยล่ะค่ะ
เริ่มเล่นเรือใบมานานหรือยังคะ
ประมาณ 13 ปีได้ฮะ
ทำไมถึงเลือกมาเล่นกีฬาเรือใบอะคะ
ตอนไปที่สัตหีบนะฮะแล้วก็ไปเห็นเขาเด็ก เล่นเรือใบกันก็อยากจะเล่นนะ คือมันเป็นธรรมชาติดีฮะ เลย
ส่วนค่าใช้จ่ายต่ำสุด 300 บาทต่อชั่วโมงสำหรับคนที่มาเช่าเรือแต่แล่นเรือใบเป็นอยู่แล้ว ส่วนคนที่สนใจจะเรียนต้องจ่ายหนักอีกนิดนะคะ ตั้งแต่ 3,500 บาทจนถึง 6,000 บาท
ว่าจะพัดไหมล่ะไปแต่ ส่วนหนึ่งคือ tracking ให้เรามองเรือใบ
ชฎารัตน์ โภคธนวัฒน์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน
มองเพื่อความรู้ ใบเรือ